ปัญหาของทีมกำปั้นไทยนั้นแน่นอนนะคะว่าหลายๆฝ่ายกำลังมองหาวิธีทางอยู่และล่าสุดนั้นแมวมองของทีมกำปั้นไทยก็ยังแก้ไม่ตกนะคะในการดึงนักมวยเข้าแคมป์โดยเฉพาะการหานักมวยหญิงเข้ามาทดแทนรุ่นเก่าซึ่งกำลังจะร่วงโรยไปแล้วโดยหนทางที่จะกู้วิกฤตของทีมมวยหญิงขณะนี้แน่นอนค่ะว่าต้องดึงความร่วมมือจากค่ายมวยไทยในการส่งนักมวยหญิงฝีมือดีๆเข้ามาให้สมาคมต่อยอดในแคมป์ทีมชาติไทยนั่นเองค่ะ ตลอดการชก 3 วันที่ผ่านมาของมวยสากลชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยทีมแมวมองที่สมาคมส่งมาดูฟอร์มของกำปั้นไทยยอมรับว่ามวยหญิงที่มาชกชิงแชมป์ประเทศไทยยังไม่เข้าตามากนักนะคะหลายคนขาดความแข็งแกร่งและสไตล์การชกยังไม่สามารถนำไปต่อยอดได้ขณะที่ปัจจุบันหลายคนก็อยู่ในช่วงโรยราหนทางดีที่สุดนั่นก็คือต้องขอความร่วมมือจากค่ายมวยไทยในการส่งมวยหญิงเข้ามาทดสอบฝีมือในแคมป์ทีมชาติทั้งนี้จะเป็นการเพิ่มจำนวนมวยหญิงของไทยให้มีตัวเลือกมากขึ้นค่ะ
ก็มันพูดถึงอายุก็เริ่มมากขึ้น ก็ต้องหาตัวใหม่ๆเข้ามาเสริม ครับ
ในชิงแชมป์ประเทศไทยไม่พอใช่ไหมฮะ
ไม่พอต้องดูทีมชาติดูมวยไทยพวกที่ต่อยมวยไทยอาชีพอะเอามาเสริมได้ก็ดี
ฝากบอกอะไรกับค่ายมวยไหมครับกับพวกมวยไทย
อ๋อก็อยากบอกครับถ้า ค่ายมวยต่างๆที่สนใจจะให้ นักมวยทั้งท่านมา ต่อยมวยประเภทหญิงนะครับก็ มาที่สมาคมได้นะครับเพราะว่าสมาคมจะได้มีตัวเลือกเยอะๆ
ส่วนผลการแข่งขันวันนี้นะคะเป็นรอบก่อนรองชนะเลิศค่ะรุ่นเฟเธอร์เวท 57 กิโลกรัมหญิงพรณพัฒน์ค่ะที่พาทีมุมแดงจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติอาศัยช่วงชกที่ยาวกว่าจิ้มหมัดทั้งซ้ายและขวาเข้าใส่รัชดาพรเขียวโสภาอย่างจะแจ้งครบ 4 ยกชนะคะแนนขาดค่ะ 3-0 เสียงผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศและมีเหรียญทองแดงตุนไว้แล้วเป็นอย่างน้อย
แดง พรณพัฒน์ พาธิภาคีจากสำนักงานตำรวจ